ทุกโข ปาปัสสะอุจโย การสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ ยามบุญมา กาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลง หงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาก หมายังกลายเป็นคน ยามบุญหล่น คนเป็นหมาน่าแปลกใจ ยามบุญมีเขาก็ยก ยามบุญตกเขาก็หยาม เพราะฉะนั้นเวลาขึ้น ก็อย่าไปหลง เวลาลงก็อย่าไปทุกข์ เวลาขึ้นอย่าไปหลง เวลาลงอย่าไปทุกข์ มนุษย์มาเกิดได้ มนุษย์มาเกิดได้นะ เพราะว่ามีองค์ประกอบหลายประการ หนึ่งในนั้นก็คือบุญที่เกิดจากศีลห้านะ บุญที่เกิดจากศีลห้า เพราะศีลห้าเป็นคุณสมบัติมนุษย์นะ ศีลห้าเป็นคุณสมบัติมนุษย์นะ ถ้าเราไม่มีศีลห้า คุณสมบัติมนุษย์ก็ไม่มี วันนี้เราก็จะมาสร้างกุศลนะ ในส่วนของการชำระโลภะนะ โลภะ ในทางธรรมะ ในทางธรรมะ พุทธเจ้าท่านบอกว่าโลภะมูลจิตมี 8 ดวง โทสะมูลจิตมี 2 ดวง โมหะมูลจิตมี 2 ดวง รวมแล้วมีทั้งหมดเท่าไหร่ 12 โลภะมี 8 โทสะมี 2 โมหะมี 2 น่าคิด น่าคิดนะ น่าคิด โลภะมีทั้งหมดกี่ดวง มีเยอะกว่าเขาเพื่อนเลย จึงไม่แปลกอะไรเลยที่พระพุทธศาสนาเราสอนเบื้องต้นก่อนเลย สอนเรื่องการให้ทาน การบริจาค เพราะว่าการบริจาคนั้นคือการทำลายโลภะ ทำลายโลภะก่อนนะ เพราะโลภะมีมูลจิตกี่ดวง เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะ นะ หลายท่านก็บอกว่า อึกอักอึกอักอะไรก็สอนแต่ให้ทานให้ทาน แต่ว่าลืมศึกษาไปหรือเปล่าว่า ลืมศึกษาไปหรือเปล่าว่า ในโลภะโทสะโมหะที่เราชอบพูดกันเนี่ย โลภะมีถึง8ดวงนะ โทสะมี2ดวงนะ โมหะมี2ดวง แต่2ดวงนั้นก็ไม่ใช่เล็กๆนะใหญ่อยู่ แต่ว่า ถ้าเราพูดกันถึงตัวเลขอ่ะ พูดถึงตัวเลขอ่ะ โลภะมีเท่าไหร่ อันนี้ต้องย้ำนะให้เข้าใจชาวพุทธต้องเข้าใจก่อนว่า นะที่เรามาให้ทานเนี่ย ที่เรามาบริจาคที่เรามาเสียสละเนี่ย คือเป็นการทำลายโลภะก่อน พอทำลายโลภะ ด้วยการให้ โทสะ ทำลายด้วยการมีศีล โมหะทำลายด้วยการภาวนา เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นท่านจึงสอนเรื่องทานศีลภาวนา ต่อจากนี้ไปเราก็ เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ ทำบุญด้วยความถูกต้องนะทำบุญด้วยความถูกต้อง และเป็นกุศลจริงๆนะและเป็นกุศลจริงๆนะ เป็นกุศลจริงๆเลยถ้าเราเข้าใจแบบนี้ แต่แล้วถ้าเรายังไม่เข้าใจแบบนี้ นะ การให้ทานของเราจะไม่เป็นกุศล เพราะบางคนให้ทานเพราะว่า หลวงพ่อองค์นี้ดัง หลวงปู่องค์นี้เทศดีดังมีลูกศิษย์เยอะ มีคนกล่าวถึงเยอะ เราก็ต้องไปใส่บาตรท่าน ติดตามแห่แหนไป อันนี้เป็นการทำลายโลภะไหม อันนี้น่าคิดแล้ว ต้องถามตัวเองตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะ ถามตัวเองให้ได้ก่อนตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าอันนี้เป็นโลภะ หรือเป็นโทสะหรือเป็นโมหะ หรือเป็นทานศีลภาวนา อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือ เรามองว่าการให้ครั้งนี้ ไม่ถูกใจ ฉันไม่พอใจ ไม่พอใจคนที่ท่านจะให้ ไม่พอใจกลุ่มที่ท่านจะให้ อันนี้ ก็จัดเป็น โทสะ ความไม่พอใจ นะแล้วเราก็ตอบสนองมัน ด้วยความไม่พอใจ อย่างเงี้ยหรือ ท่านผู้นี้บุคคลผู้นี้กลุ่ม นักเรียนเหล่านี้สมมติเงี้ยนะ หรือสุนัขจรเหล่านี้ เราเห็นแล้ว เกิดความ เห็นประโยชน์ ว่า ท่านเหล่านั้นต้องบริโภคอาหาร เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง สุนัขจรเหล่านั้นแมวจรเหล่านั้น จะอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีอาหาร แล้วเราก็หยิบยื่น นะด้วยจิตที่ปรารถนา ในการช่วยเหลือ ในความ มีเมตตา ในความมีกรุณา คือความสงสาร แล้วก็พอเราให้ ใจก็เกิดความรู้สึกว่า จะรู้สึกว่า ใจได้สละออก ใจได้สละออกการให้แบบนั้น จะจัดเป็นกุศล นะจัดเป็นกุศลนะอันนี้เป็นสิ่งที่มีความ สำคัญมากนะที่เราชาวพุทธจะได้ทราบ ทีนี้ต่อมา เราก็จะได้ทราบว่า คณะพระที่ท่านไปจาริก ไปสมาทานธุดงควัตร นะไปปฏิบัติ ตนในธรรมะเนี่ย ท่านต้องฝึกอบรมตนเองนะฝึกอบรมตนเอง นะ ทนต่ออากาศที่หนาว เพราะเราเริ่มเดินตั้งแต่เดือนธันวาคม มกราคมเนี่ยเป็นช่วงที่หนาวมากของภาคอีสานและภาคเหนือ เพราะอย่าลืมว่าท่านเดินจากขอนแก่น ไปดอยภูคานะ ท่านไม่ได้เดินในเขตภาคกลาง ท่านเดินในเขตภาคเหนือทั้งหมด บนดอยสูงบ้างอะไรบ้าง อดทนต่อความหนาวเย็นอดทนต่อความร้อน ของเวลากลางวัน อดทนต่อความหิวเพราะท่านฉันมื้อเดียว ฉันมื้อเดียว อดทนต่อการต้องแบกของหนักๆอดทนต่อการขึ้นเขาลงเขา อย่างบางทีเราเดินขึ้นเนินหน้าวัดเนี่ยญาติโยม เดินเนี่ยเรายังรู้สึกเหนื่อยไหมญาติโยม เรายังรู้สึกเหนื่อยได้นะฮะ แต่ว่าโยมลองนึกดูซิว่า มันไม่ใช่เนินแค่นี้นะภูเขาอะ สูงกว่านี้เป็น10 เท่า100 เท่านะญาติโยม นะเวลาเราอุทิศบุญเราก็ ไม่เคยมีใครทำนะด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเลี้ยงหมานี้ เลี้ยงแมวนี้จงสำเร็จแก่คุณยายที่ล่วงลับไปแล้ว เราไม่เคยทำเพราะว่าทำไม่ได้นะ เนื่องจากทำไม่ได้เพราะว่า สรรพสัตว์เหล่านั้นไม่ได้มีศีลเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้น พระภิกษุสามเณรท่านมีศีลเป็นพื้นฐาน พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าภิกษุสงฆ์เป็น ทักขิเนโยนะเป็นบุคคลที่ควรทำทานอุทิศนะนี่คือความหมาย การที่เราจะทำทานอุทิศได้นั้นนะท่านก็ต้องเป็น ปฏิคาหก ปฏิคาหกแปลว่าผู้รับทาน นะผู้รับทานที่มีศีลมีธรรมะ มีข้อวัดปฏิบัติอย่างเช่นคณะพระภิกษุวัดตาลเอน และสามเณรนะและสามเณรไปฝึกตนเอง ด้วยการเดินจาริกสมาทานธุดงควัตร รักษาศีล แล้วก็ฝึกตนอยู่ในธรรมะนะมีสติสัมปชัญญะ ในระหว่างเดิน นะในระหว่างคูกาย เหยียดแขนในระหว่างก้มเงย ในระหว่าง ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะเนี่ยคือหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราไว้ สอนพวกเราไว้ครูบาอาจารย์ก็ถ่ายทอดมา มีหลวงพ่อดำพระในป่าหลวงพ่อดำพระในป่าหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันเป็นครูบาอาจารย์ที่พวกเราเชิดชูในบารมี ทุกๆวันที่พระธุดงค์ท่าน จาริกถ้าโยมติดตามดูในเพจ Facebook ของวัดเนาะ โยมก็จะเห็นว่าท่านก็จะส่งอารมณ์กรรมฐานมาทุกวัน นะอาตมาก็นำมาอ่านแล้วก็ตอบธรรมะท่านท่านก็ได้ฟัง นะมีอะไรติดขัดท่านก็แก้ไข และโยมจะเห็นภาพอย่างหนึ่งที่จะเห็นชัดเจนก็คือว่า จะมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์ นะนำคณะพวกเราไป นะเพราะว่าเราถือว่าพุทธเจ้าเป็นประธาน นะเป็นพุทธะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพระศาสดา แล้วก็จะมีรูปหลวงพ่อจรัญ นะใส่กรอบ ตั้งอยู่ใกล้ๆพุทธรูปทุกครั้งที่พระท่านทำวัดเช้าทำวัดเย็น ทุกครั้งที่พระท่านทำวัดเช้าทำวัดเย็น พุทธรูปและรูปหลวงพ่อจรัญก็จะติดตั้งอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา นำหน้าคณะพระไป เหมือนท่านจาริกตามรอยบาทพระศาสดา เหมือนท่านจาริกตามรอยบาทพระศาสดา เหมือนท่านจาริก ตามรอยธรรมะของหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อดำพระในป่านี่ก็เป็นสิ่งที่น่า อนุโมทนานะญาติโยมท่านใดที่ได้ติดตามดูภาพ ใน Facebook ของวัด ท่านก็จะเห็นภาพนี้เป็นประจำนะจนคุ้นตา นะว่าจะมีพุทธรูปมีหลวงพ่อจรัญตั้งอยู่ตลอดเวลาทุกครั้ง ที่พระท่านไปสวดมนต์ทำวัดหรือปฏิบัติกิจที่ใดก็ตามนะที่ใดก็ตาม และรูปนี้ขลังมากเพราะอยู่กับพระธุดงค์มาตลอด นะแล้วก็ไม่ใช่อยู่แค่รุ่นนี้นะญาติโยมรูปนี้ ตอนที่ไปอินเดีย จำได้ไหมญาติโยมลองนึกย้อนไปดูภาพเก่าๆนะก็เอารูปอันนี้แหละและกรอบอันนี้แหละนะซึ่งเราใช้ครั้งแรกตอนไปอินเดียและเนปาล แล้วก็นำมาใช้กับโครงการธุดงค์ นะเพราะฉะนั้นก็ หลวงพ่อรูปนี้นี่ไป ทั้งอินเดียด้วยไปทั้งเนปาลด้วยแล้วก็ไปในโครงการธุดงค์ด้วยนะ คณะพระท่านก็มีเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะว่ามีครูบาอาจารย์เป็นที่ระลึกเป็นที่ตั้งมั่นนะปฏิบัติในคำสอนของครูบาอาจารย์ นะที่ท่านสอนเราไว้นะคือหลวงพ่อจรัญสอนให้เราเดินตามทางธรรมะของ พระพุทธเจ้าคือสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่นะนี่คือ สิ่งที่คณะพระธุดงค์ท่านยึดถือเป็นหลักนะเป็นหลักในการ จาริกในการปฏิบัติของท่านนะฮะ เดี๋ยวพอเราตักบาตรเสร็จคณะพระภิกษุนะคณะพระภิกษุแล้วก็ ญาติโยมก็จะเข้าไปในศาลาปฏิบัติธรรม80ปีนะศาลาปฏิบัติธรรม80ปี เพื่อ ฟัง ธรรมะจากคณะพระธุดงค์นะฟังธรรมะจากคณะพระธุดงค์แล้วก็ รับของที่ระลึก นะแล้วก็รับพร
หลังจากนั้นท่านก็แสดงถึงความเด็ดเดี่ยวให้เรา ทางคณะได้พบแล้วก็ได้ ประเมินว่าท่านมีความพร้อมมากที่จะ จาริกเราต่อไปเราก็จะได้ฟังว่าตัวท่านนั้น ไปเดินจาริกแล้วท่านได้พบเจออะไรบ้างเจอเหตุการณ์
ทาในพุทธศาสนา โยมอาจจะไม่ได้เชื่อใจในอาตมา หรือไม่ได้เชื่อใจในพระพุทธเจ้าแต่พุทธศาสนาเรามันดำรงอยู่อย่างนี้จริงๆมันตั้งอยู่อย่างนี้จริงๆ แต่ถ้าเรามานั่งคุยอย่างเงี้ยให้อาตมามานั่งบอกธรรมะโยมนั่นสอนธรรมะโยม มันกว้างไป วันนี้อาตมาก็เลย นำตัวเองอ่ะ ออกไปฝึก ออกไปเดินออกไปจาริกทั้งที่อย่างที่ หลวงพี่ท่านบอกอาตมาก็มีพันธะอยู่ก็คือมีลูกเณรแต่สุดท้ายเราอยู่ด้วยความเชื่อใจกัน และเณรก็ทำหน้าที่ได้ดีหลายๆท่านไปวัดป่าดอยภูคาก็น่าจะเห็นว่าเณรเขาสามารถช่วยงานได้เป็นอย่างดี และทุกอย่างก็ราบรื่นจนอาตมาก็ได้ไปเดินธุดงค์กับคณะตามที่ปรารถนา ในขณะที่เดิน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ใกล้ความจริงของอาตมามากที่สุดก็คืออยากจะรู้เราอยู่วัดป่าดอยภูคาใช่ไหมก็คือถ้าพูดถึงแน่ๆก็คือเรื่องของหลวงพ่อดำพระในป่า อาตมาก็ฝันว่า หรือว่า ท่านมาบอกหรืออะไรก็คิดนะมโนไปต่างๆนะ ก็เลยได้มาครั้งนี้แล้วก็ มีคณะญาติโยมนะมาบอกถึงจุดที่ พบ หลวงพ่อดำกับหลวงพ่อจรัญเจอกันที่ต้นไทรที่เขื่อนอุบลรัตน์ อาตมาก็ปิติใจมากนะโยมเพราะเหมือนว่าเราใกล้ความจริงแล้ว ปกติได้ยินแต่พระอาจารย์พูดแต่อันเนี้ยมีคนมาบอกเลยว่าเป็นจุดนี้จุดนี้แล้วก็หลวงพี่ณัฐพงษ์นะท่านได้นั่งเรือไปดูด้วยนะแต่ตอนนี้น้ำมันท่วมอยู่ และยอดของต้นไทรน่ะก็ยังอยู่เลยนะ แล้วหลังจากนั้นก็คือยังได้ไปถึง พม่านะไม้เท้าของหลวงพ่อดำอะไร ซึ่งครั้งนี้จึงเขาเรียกว่าสมใจกับอาตมามาก สมใจกับอาตมามาก ได้ทำหลายๆอย่างตามที่เราปรารถนา และอีกอย่างหนึ่งเราได้ฝึกตน ฝึกตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย นะแต่สิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่า อาตมาเป็นพระธุดงค์ มันไม่อยู่ว่าอาตมามาบอกโยมอาตมาเป็นพระธุดงค์มันไม่ใช่ มันสำคัญว่าอาตมาเนี่ยจะนำความรู้ประโยชน์จากการที่ได้เดินจาริกธุดงค์ในครั้งนี้ มาปรับใช้ในชีวิตของการเป็นพระได้อย่างไร